โอเคครับ สวัสดีครับ เรื่องถามนะครับนี่ผมมาทำอะไรคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ผมจะมาแจกภาพ mod ภาพสวยนะครับ เหมือนเคยกันเลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนไปโหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นคนดูดีๆนะไม่ได้เป็นลิงก์ของมันอยู่ mod ตัวนี้เป็นของต่างประเทศนะครับ ผมไปได้ไปเจอมาจาก Discord แล้วก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ อย่างแรกให้เรากดคลิกซ้ายไปหนึ่งทีนะครับ ที่ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ก็คลิกขวานะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ให้ไปแตกไฟล์ที่ตัวนี้นะครับนี่ ถ้าเราแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้เรากดคลิกเข้าหนึ่งที เราจะเจอไฟล์ของมันนะครับ ไฟล์นี้เราก็ลากมาตรงนี้นะครับ มันไม่ยากเลยนะทุกคนทำแบบช้าๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเผื่อเป็นลงไฟล์ผิด เราคลิก fivem ที่หนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาไปนะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มนะครับนี่ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราไปที่หนทาง นี่ ถ้าใครมีไฟล์เก่านะครับ ให้เราลบทิ้งหรือลากมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนี้ก็ได้นะครับ ไม่รู้เดสก์ท็อปหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนี้นะครับจิ๊บโอเค เรามาหน้านี้ต่อ ถ้าใครอยากลบทิ้งก็ลบไปเลยนะครับ หรือจะทำแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ได้ ถ้าเราทำมาเสร็จแล้วปุ๊บให้เราลากไปตัวนี้ครับ ลงมาแล้ว แต่ผมจะไม่ลงนะครับว่าผมลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากไปดูภาพในเกมหรือยังไงนะครับ ถ้าคนอยากดูภาพก่อนให้ไปดูท้ายคลิปนะครับ ผมจะ ทำภาพให้ดูนะครับ ไม่ใช่ภาพเป็นวิดีโอนะครับ ไปครับ let's go ไป เฮ้ย